สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการเปิดโปรแกรม AMMYY นะครับ เพื่อให้ทีมงาน NJ Network นะครับ สามารถ support ท่านได้นะครับ โปรแกรม AMMYY นะครับ ใช้งานกับ Windows เจ็ด นะครับ Windows Server สองพันสิบสอง นะครับ Windows แปด นะครับ ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Windows สิบ นะครับ มันจะต้องแก้ไข Error กันสักนิดนึงนะครับ เพราะว่า Windows สิบ นั้นจะตรวจจับโปรแกรม AMMYY นั้นเป็นไวรัส แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เพราะว่า AMMYY ของทาง NJ Network นั้นเราซื้อลิขสิทธิ์มาถูกต้องทุกอย่างนะครับ แล้วก็ใช้ในการ support หลังการขายให้กับลูกค้านะครับ เรามาดูกันนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมลองเอาตัว AMMYY นะครับ ที่หน้าเว็บไซต์ของ corecasys dot com ก่อนนะครับ เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ corecasys dot com นะครับ คลิกเข้ามาที่หัวข้อ Support นะครับ จากนั้นนะครับ คลิกที่ตัวอักษรสีแดงตัวนี้นะครับ corecasys dot com slash ammyy n j dot exe นะครับ จากนั้นนะครับ เซฟไฟล์ลงเครื่องนะครับ พอเราเซฟไฟล์ลงเครื่องนะครับ บางครั้งนะครับ มันจะเกิด Error ตัวนี้ขึ้นมานะครับว่า ammyy nj นะครับ ไม่ได้ถูกดาวน์โหลดตามปกติอาจเป็นอันตรายนะครับ มันจะบอกให้ลบนะครับ หรือว่าเก็บเอาไว้นะครับ เราก็ต้องเลือกเก็บเอาไว้นะครับ เมื่อคุณเก็บไฟล์ตัวนี้ไว้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็เลือกแสดงในโฟลเดอร์นะครับ พอแสดงในโฟลเดอร์เสร็จปุ๊บนะครับ ก็ดับเบิลคลิก run โปรแกรมขึ้นมานะครับ พอดับเบิลคลิก run โปรแกรมขึ้นมานะครับ มันจะบอกว่า Windows Defender นะครับ detect โปรแกรมตัวนี้นะครับว่า โอ เอส ไม่รู้จักนะครับ อย่าคลิกคำว่า Don't Run นะครับ ให้คลิกคำว่า More Info นะครับ จากนั้นเลือก Run Anyway ถ้ามันไม่คลิก Start นะครับ ให้คุณมาคลิกที่ Start ตรงนี้ด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้คุณก็แจ้งเลขนะครับ ยู อาร์ ไอ ดี ตรงนี้นะครับ กับทางทีมงาน NJ Network จากนั้นเราก็จะ Remote Support ให้กับคุณต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ